สวัสดีครับ วันนี้กลับมาแกะของเล่นดิจิมอนกันแล้วนะครับ ก็จะเน้นไปที่ DIM Card ใหม่ๆของชาว VB กันนั่นเองครับ ก่อนอื่นครับรบกวนเพื่อนๆกด subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจช่อง TaRo กันไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาลงคลิปของเล่นใหม่ๆจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เอาล่ะ กลับเข้าเรื่องฮะ เนื่องจากดอง DIM ใหม่ๆไว้หลายอันแล้วและโดยส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ก็คือซื้อเก็บหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาไล่ดูกันว่าช่วงที่ผ่านมาหลายเดือนเนี่ยมี DIM อะไรออกใหม่บ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากอันไหนดีเอ่ย อันนี้ละกันนะครับ อันนี้คืออันแรกสุดฮะ นี่เป็น DIM เอ่อเขาเรียกว่า DIM Card เซตศูนย์สามครับ เป็นชุดที่สามนะฮะ กับ Hermit in the Jungle นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรนูเหรอ Nu Metal Empire นะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือแพ็กเกจด้านหน้าครับ นี่ก็จะมีโทโรเปมอนใช่ไหม ตัวนี้นะฮะโทโรเปมอน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Metal Greymon ของภาค Cross War ครับ แพ็กเกจด้านหน้าฮะสีสันสวยงามดีนะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังของ DIM มันจะเงียบอ่าเรียบๆอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวมาแกะดูแพ็กเกจจริงไปด้วยกันเลย วันนี้ก็จะตะลุยแกะเอ่อ DIM ทุกอันที่ออกให้นะครับ เผื่อว่าใครกำลังเพิ่งเริ่มเล่นหรือตามเก็บอยู่จะได้รู้ว่าเออมีอะไรออกไปแล้วบ้าง เอาล่ะ ทุกอย่างเป็นกล่องซีลนะฮะ ก็เลยแกะได้ครั้งเดียวถ้าอัดตรงไหนอะไรผิดไปก็ขออภัยล่วงหน้าครับ ตรงนี้มีกรีดซีลด้านบนด้วยนะฮึบอ่าเรียบร้อยถอดออกมาแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับ แพ็กเกจด้านหน้า ออกมา สอง อัน สอง DIM ต่อชุดนะครับ นี่คือ DIM Card เซตสามอ่ะมาดูอันแรกก่อนคืออันนี้ครับ นี่แพ็กเกจนะฮะ DIM Card Hermit in the Jungle ครับ จะเป็นสายน่าจะไม่ผิดจะเป็นพืชนะครับ โดยจะมีแพ็กเกจหน้าตัว DIM จะเป็นตัวโทรเปมอนที่เคยโผล่ในการ์ตูน Digimon Adventure ไปแล้ว อันนี้ก็คือด้านหลังครับ อันนี้ DIM อันที่หนึ่งครับที่เรามาดูกันวันนี้ ไม่ได้เอาไปเอ่อเสียบเล่นนะครับ ต้องขอไปด้วยนะฮะ อันนี้อันที่หนึ่งครับ อันที่สองคือตัวนี้ครับ New Net Metal Empire ไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงเนาะคำนี้ เป็นเอ่อ Metal Greymon จากภาค Cross War ครับ แพ็กเกจสวยงามมาก ตัว DIM สีแดง แล้วก็ด้านหลังครับ อ่ะ ชุดที่หนึ่งครับ DIM Card เซตสามครับ อันถัดไปถ้าเราไล่เอ่อไล่จากวันวางจำหน่าย นอกจากตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวนี้ฮะ นี่ อันนี้มีใครจองกันไว้บ้างเอ่ย มีทั้งหมด สี่ แบบนะครับ นั่นก็คือตัวเอ่อ ไม่รู้เขาใช้คำว่าอะไรนะ DIM Card จี พี เวอร์ชันศูนย์หนึ่งครับ นี่ Digimon Tamer นั่นเองครับ ออกมาเป็น ถ้าจะไม่ผิดจะเป็น DIM กาชานะครับ ออกมาทั้งหมด สี่ แบบฮะ ต้องสุ่มเอานะครับ ก็ผมเชื่อว่าคนไทยหลายๆท่านก็ผู้เล่นไทยหลายๆท่านก็ไปสุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นอันแรกครับ เขียนว่ากิลมอนครับ แล้วก็อันที่สองคือเรนามอน อันที่สามคืออิมมอน แล้วก็อันที่สี่คือโมโนดรามอนครับ เดี๋ยวมาดูแพ็กเกจจริงข้างในกันนะครับ เอาเริ่มจากกิลมอนกันแล้วกันเนาะ ฮึบ นี่ครับ เอาออกมาแล้ว คู่มือผมผ่านไปเลยแล้วกันนะ มันไม่ค่อยมีอะไร คาดว่าไม่มีอะไร ขอเปิดดูนิดนึงก็จะเป็นวิธีการใช้งานสอนให้นะครับ อ่ะหลบครับ มาดูของจริงกันของ DIM กิลมอนครับ ตรงนี้มันจะเป็นซอง ก็คงต้องกรีดข้างบนแบบนี้ นี่ อึ๊บ อ่า มาแล้ว นี่กลับหัวมาเลยทีเดียวนะครับ DIM Card กิลมอนนะฮะ ตัว DIM จะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าจะไม่ผิดคอลเลกชันนี้จะเป็น DIM น้ำเงินหมดเลยหรือเปล่านะ DIM Card กิลมอนครับ มีภาพของกิลมอนอยู่ด้านหน้าเลย นี่ อันที่หนึ่งครับ อันที่สองผมเอาตัวอิมมอนละกัน อาจจะไม่ได้ลำดับอะไรมากนะ ก็อยู่ในชุดเดียวกันนะครับ อันที่สอง อิมมอน ก็จะเป็น เอ่อ สี DIM ที่มาจากภาค Tamer เลยโดยตรงนะครับ เพราะปีนี้ครบรอบ ยี่สิบ ปี Digimon Tamer ด้วย นี่ครับ อันที่สองครับ DIM อิมมอนครับ DIM Card อิมมอน เออ ด้านหลังเหมือนกันไหม ขอดูนิดหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมคงไม่ได้พลิกด้านหลังละ อันที่สองครับ อิมมอน อันที่สามเราจะมาดูที่เรนามอนครับ ก็ไม่รู้ว่าปีนี้ต้องเปย์อะไรเกี่ยวกับ Tamer เพิ่มเติมอีกไหมนะ พอครบรอบ ยี่สิบ ปี Tamer ทั้งทีเขาก็น่าจะดันของเล่นที่เขาสะสมมาให้เราเรื่อยๆนะครับ อืม อ่ะ เรนามอนก็ต้องสีเหลือง นี่ อันที่สามนะครับ DIM Card เรนามอน นี่ครับ แพ็กเกจ แล้วก็อันสุดท้ายของชุดนี้ครับ ภาค Tamer นะ อืม ซองก็จะใส่มาเหมือนตอนที่มันเป็นตัวของตัวอะไรนะ แบ็กรอของ Metal Greymon ไอ้ตัว Black War Greymon นะครับ นี่ อันนี้คืออันที่สี่ของชุด Tamer ครับ นั่นก็คือ โมโนดรามอนครับ ถ้าจำกันไม่ได้นั่นก็คือตัว เอ่อ ดิจิมอน ที่เป็น partner ของอากิมะเรียวนั่นเองครับ สี่อันครับ ชุดนี้นะฮะ จากภาค Tamer หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่จะเป็น DIM คอลเลกชัน สี่อัน สี่แบบ มีตัว DIM จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันหมดนะครับ นี่คือของชุดถัดมาครับจาก Tamer เอาล่ะ ต่อไปงั้นเอาตัวนี้แล้วกันนะ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว เอ่อ DIM Card Set เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้า ครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเวอร์ชันห้า เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้า นะ Matt Black Law ครับ กับ True Shadow Hound ครับ คือแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีตัว เอ่อ Black Law ออกมาแล้ว จำได้กัน จำกันได้ใช่ไหมที่มันเป็นตัว ตัว Trial Version กับตัว Shadow Hound ที่มันเป็น เอ่อ ตัวสุ่มกิจกรรม Twitter ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็จะเป็น เอ่อ ตามชื่อเลยเป็นตัวทดลองใช้ ดังนั้นปัจจุบันคือจะเป็นเวอร์ชันนี้ครับ เวอร์ชันเต็มนะฮะ จะเป็น Matt Black Law กับ True Shadow Hound ก็จะมีสอง DIM มาในชุดเลย แล้วก็มีตัวเส้นทางวิวัฒนาการที่ครบถ้วนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันเลย อันนี้ให้ดูแพ็กเกจด้านหน้าก่อน หล่อมาก หล่อสุดๆเลยนะครับ กับ Black War Greymon แล้วก็ Metal Garurumon Black นะครับ ตัวนี้ ไม่รู้เขาเขาเรียกว่า Metal Garurumon Black หรือ Black Metal Garurumon นะ แพ็กเกจด้านหน้าครับ ด้านหลังก็เรียบๆตามปกติ เอาล่ะ มาแกะดูไปด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นตัว DIM ที่ชุดที่สามของวันนี้นะครับ ชุดแรกก็คือตัวการ์ดเซตเวอร์ชันสาม ชุดที่สองคือ Tamer และนี่ก็คือเป็นชุดที่สามที่เราจะดูกันในวันนี้ คือสะสมหมดแหละ แต่แบบว่าไม่มีโอกาสเล่น วี บี เท่าไหร่เลยนะครับ ต้องขอโทษด้วย ใจเนี่ยอยากจะลองลงแรงมากเลย แต่แบบว่าเราไม่มีเวลาไป train ดิจิมอนนั่นเองนะครับ ฮึบ อ่ะล่ะ ออกมาแล้ว ทำไมแกะไม่หลุดล่ะ ฮึบ อ่า โอเค มาแล้วครับ ผมขอหยิบอันนี้อันแรกนี่ฮะ DIM Card ครับผม Mad Black Raw ครับ เป็น Black Wargreymon อยู่ตัว cover นะฮะ แล้วก็ตัว DIM จะเป็นสีดำแบบนี้ครับ Mad Black Raw แพ็กเกจด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านหลังเหมือนเหมือนกันนะ สวยงามฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ นั่นก็คือ DIM Card นะฮะ True Shadow Hound เป็น Metal Garurumon Black ครับ ซึ่งคู่นี้ก็จะโจเกสกันได้ ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นอะไรนะ โอเมกามอนสวัสดใช่ไหม นี่ครับ อ่ะ ชุดที่สามของวันนี้นะฮะ จะเป็นคู่นี้ครับ นี่ กี่กี่ DIM แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง นะฮะ วันนี้แกะไปกี่ DIM แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด DIM แล้ว เอาล่ะ ชุดสุดท้ายของวันนี้ครับ จะเป็นตัวนี้ นั่นก็คือ DIM Card Holster นะครับ หรือว่าซองใส่ DIM Card นะฮะ กล่องใส่นั่นเองครับ ซึ่งจะมาพร้อมกับ DIM Card อันนี้ครับ เรามาดูชื่อชุดกันนิดนึง Dynasty of the Evil นะครับ ก็จะเป็นสายพวกแบบว่า เอ่อ ที่เริ่มจากตัววิซามอนนะฮะ รู้สึกปลายทางจะเป็นถึง เป็นตัวใหม่ๆ หรือปะแต่เคยไม่เคยเห็นในการ์ตูนเนาะ นั่นก็คือ Neo Vamdemon ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเมกานะครับ นี่คือแพ็กเกจครับ ก็จะเป็นตัว DIM หนึ่งอันกับตัวกล่องเก็บนะครับ ซึ่งจริงๆกล่องเอ่อของเก็บเราเคยแกะตัวนี้ไปแล้ว DIM Card Evolution File ก็คือเก็บ DIM ได้แบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะมาในรูปแบบใหม่ที่มาเป็นตัวกล่องกันเลยทีเดียว แพ็กเกจกล่องด้านหน้าครับ แล้วก็ด้านหลังไม่มีอะไร มาแกะดูเลยแล้วกันเนาะ ผมอยากเห็นตัวกล่องมากเลยว่ามันหน้าตาจริงๆจะสวยงามไหมนะครับ ฮึบ เอาล่ะ เป็น อ่า ชุดสุดท้าย ชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เอ่อ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้จะเป็นการฉาย Digimon Ghost Game นะครับ การ์ตูนอนิเมะภาคใหม่ล่าสุดจาก Digimon นะครับ เป็นตอนที่หนึ่ง สามตุลาคมครับ นี่เอามาแล้ว ดู DIM ก่อนละกัน กล่องทีหลังนะครับ นี่ DIM จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ Dynasty of the Evil ครับ ภาพ cover จะเป็นวิซามอนนะฮะ คู่หูที่เรารู้จักกันดีจากภาค Digimon Adventure หนึ่ง ที่เป็นคู่หูกับตัวเทลมอนนั่นเองครับ แล้วก็สละชีพเพื่อฮิคาริกับเทลมอนด้วย นี่ครับแพ็กเกจ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้จะเป็น DIM สีม่วงนะครับ สวยงาม อ่ะ คราวนี้ DIM ทั้งแปด DIM ทั้งเก้าสินะฮะ สี่ สี่ แล้วก็หนึ่ง เก้าตัวนะครับ ผ่านไปแล้ว นี่คือตัวเอกอีกหนึ่งชิ้นที่เราจะดูกันวันนี้ครับ นั่นก็คือนี่ Dim Card Holster นะครับ เป็นกล่องแบบนี้ ถ้าดูจากไซส์ก็คือจะประมาณฝ่ามือแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็แพ็กเกจดูจากวัสดุมันก็จะเป็นนะฮะ ออกเป็นพลาสติกแข็งสวยงาม แต่ก็คือจะดูเป็นแบบว่าตรงนี้จะเป็นผิวด้านๆนะครับ แล้วก็จะมีส่วนตรงนี้เป็นส่วนใส นี่แพ็กเกจดูกันก่อน แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังฮะ ก็จะมีเขียน detail ตรงนี้หน่อย Made in China นะครับ รหัสสินค้าอะไรประมาณนี้แพ็กเกจ นี่ ด้านล่าง ด้านบนแบบนี้นะครับ ก็ เอ๊ะ ใช้ยังไงวะ ฮึบ อ่า เป็นดึงนะฮะ ดึงออกมาแบบนี้ครับ ดึงออกมาแล้ว ตัวนี้รู้สึกว่าจะวางตัว เอ่อ แผ่น DIM ตรงนี้ลงไปได้เลย ถ้าผมจะไม่เข้าใจผิด อ่ะ เสียบเก็บแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าเราควรจะเก็บด้านนี้วะ จะสวยกว่าไหม นี่ เก็บได้แบบนี้เลยนะฮะ ก็คือยัดตัวแพ็กเกจ DIM เข้าไปได้เลยแบบนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเก็บกลับเข้าไปได้ทั้งชุดไหม สงสัยจะไม่ได้นะฮะ สงสัยต้องถอดตัว DIM ออก เพราะดูเหมือนว่ามันจะติดใช่ไหมล่ะ อันนี้มันไม่ใช่ด้านที่ถูกของมันนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ คงจะใส่ DIM ไปไม่ได้ด้วย เพราะมันชนกันนะครับ น่าจะไว้ใส่ตัวซองเปล่าๆที่ถอด DIM ออกนะครับ อันนี้คือด้านหน้าให้ดูก่อน หรือผมใส่ผิดด้านนี้ได้ไหมอ่ะ อึ๊บ ก็ไม่ได้นะฮะ ชนนะ ผม ผมไม่ได้เบลอใช่ไหม มันผมดูจากระยะแล้วมันชน DIM จริงๆนะ นะครับ เพราะเห็นภาพโปรโมทมันก็ไม่ได้ใส่ตัวนี้ไว้นะฮะ ก็แปลว่าถ้าจะวางตรงนี้ก็คือต้องถอด DIM ออกก่อนนะ ไม่งั้นมันชนแบบนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะถอด DIM ออก แล้วก็ใส่ให้ดูใหม่ นี่แบบนี้ นี่ครับ อ่ะ นี่ฮะ เก็บแบบนี้นั่นเองครับ ก็คือสำหรับพกพาไปมานั่นเอง เวลาใช้แล้วก็อาจจะมีแบบ เอ้ย ออกมาโชว์สวยงามแบบนี้นะฮะ หรือว่าต้องกลับด้านจะสวยกว่านะ เอาล่ะ อันนี้คือด้านหนึ่งนะครับ ที่ไว้ตัววางแผ่น cover แบบนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ฮะ สำหรับเก็บ DIM ได้กี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าอันครับ ขออนุญาตลองเลยแล้วกันว่าเก็บยังไง น่าจะลงล็อกแบบนี้ปะ นี่ ล็อกแบบเข้าใจว่าแบบนี้นะ เพราะด้านนี้มันไม่น่าจะล็อกได้อยู่แล้ว เพราะมันเล็กกว่านะครับ ดังนั้นก็คือผมใส่แบบนี้ นี่ครับ อันนี้คือเป็นตัวคล้ายๆแบบตัวโฟมฟองน้ำแข็งนะครับ สวยงามตัดงานสวยอยู่แล้ว แล้วก็เสียบ DIM ของเราเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองหยิบ ห้า อันใส่หมดเลยแล้วกัน จะได้ดูว่ามันเป็นยังไง อันนี้อันที่สอง นี่ เผื่อว่าใครจะหาซื้อมาใช้งานนั่นเองครับ จะได้แบบว่าเออสะดวกดีพกได้ตั้งห้าอันนะครับ ไม่ต้องพกไปเป็นแฟ้มเหมือนครั้งที่แล้ว แล้วก็สาม นี่ แล้วก็นี่ครับ คู่นี้ สี่ แล้วก็อันที่ห้าคืออันนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็แบบนี้ครับ อันที่ห้า เรียบร้อยนะฮะ ก็คือใส่ได้ทั้งหมด ห้า DIM ใส่ออกมาจริงก็จะสวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้นะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะฮะ และอีกด้านหนึ่งอย่างที่บอกคือใส่เป็นตัว cover ผมเอา Black Wall ใส่แล้วกันเท่ดี นี่ เอ๊ะ หรือใส่อีกด้านจะสวยกว่า ขอลองนิดนึงได้ไหม นะฮะ ก็ไม่ได้ ใส่ด้านนี้ก็ไม่ไม่สวยบางตัวละครนะครับ ต้องใส่ด้านนี้ อ๋อ ผมจะพก Black Law ไปข้างนอกนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้แล้วก็ใส่ฮึบ อ่ะ กดเข้าไปแบบนี้ครับ อ่ะ สมบูรณ์แล้ว ทดลอง sample เวลาออกไปนอกบ้านนะฮะ ดึงออกปุ๊บ นี่ฮะ ด้านนี้จะเห็น DIM ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเห็นเป็น เอ้ย ด้านนี้เห็นเป็น cover นะครับ ว่าเป็นลายอะไรแบบนี้ นี่ เอาใหม่ฮึบ แบบนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น DIM Card ทั้ง ห้า ที่เราพกออกมาใช้ได้ ก็ยังไงก็ระวังระวังด้านหลังละกันว่าเดี๋ยวมันร่วงหล่นแบบนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าผมใช้งานตรงไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ วันนี้ก็เลยแบบว่าพามาแกะของเอ่อ DIM ใหม่ๆเยอะเลย แต่คือไม่ได้เล่นเองนะ นี่เก็บกลับปุ๊บแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวเอ่อ DIM Card Holster นะครับ ที่จะมาพร้อมกับ DIM ตัว Dynasty of the Evil นะครับ จะเป็นชุดนี้นะฮะ อันนี้คือของที่หนึ่งที่เราแกะกัน แล้วก็ตามมาด้วยตัวนี่ฮะ Mad Black Law กับ True Shadow Hound เป็นอย่างที่สอง แล้วก็เป็น DIM จาก Tamer Series นะครับ สี่ DIM เป็นอย่างที่สาม สุดท้ายแล้วก็จบด้วย DIM ของตัวเอ่อการ์ดเซตสามครับ อีกสอง DIM นะครับ ทั้งหมด เก้า DIM วันนี้กับอีกหนึ่งกล่องครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้มีโอกาสเจอของเล่นดิจิมอนอะไรอีกจะมาแกะให้ดูครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ